ต้นฉบับคลิปจาก Brunch Butter Production ให้เสียงภาคไทยโดย คุณอันโดครับผม
โอ้ยโอ้ยสีด คราวนี้ประตูมิติมันพากูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้ยเสียงอะไรอ่ะ นั่นมัน เจ็ดแม่นั่นตัวอะไรวะนั่นน่ะ นี่กูหลุดมาอยู่ในมิติที่ก็อดซิลลาติดมาหรือไงน่ะ
เฮ้ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายเฮ้ยเขายังชั่วมึงเปิดประตูมิติ
ผิดเดียวก่อนดิก็อดซิลลาแกไม่เห็นนั่นหรือไงวะนั่นน่ะ
น้ำมันชินก็อดซิลล่านี่หว่าแย่แล้วหนึ่งตื่นแล้วเราต้องรีบหนีแล้วหนึ่งตื่นสิหนึ่ง
เฮ้ยคิงกิโดล่ารีบลุกได้แล้วเราจะหนีกัน
ฉันขยับร่างกายด้วยหัวเดียวไม่ได้มันต้องใช้สองหัวต้องรอไอ้หนึ่งมันตื่นก่อนวุ่นวายเนาะชีวิตมึงเนี่ย
ไม่มีทางเลือกลากมันไปเลย
นับสามเสร็จจะลากแล้วนะคิงกิโดล่า
สาม
เฮ้ยเดี๋ยวดิแล้วหนึ่งกับสองไปไหน
ลากกูเบาๆก็ได้อ๋อ
เมื่อกี้มันเห็นใครอยู่แถวนี้วะดมดิฟุตฟิตฟุตฟิตกลิ่นนี้ชัดเลยแม่งเพิ่งไปขี้มาแน่ๆกลิ่นขี้ติดอยู่เต็มเลยเฮ้ยเหม็นเว้ยตาย
ตัวชั้นภาคนี้เนี่ยมันโคตรเท่เลยว่ะว่าไม่คอง
เลิกอวยตัวเองแล้วรีบฆ่ามันแล้วรีบเอาที่เปิดประตูมิติกลับมาก่อนได้ไหมเนี่ยฮะ
อะไรอิจฉาเหรอ
อิจฉาพ่องนี่มึงอยากกลับไหมเนี่ยบ้านเนี่ยถ้าจะกลับบ้านก็รีบจัดการมันรีบเอาที่เปิดประตูมิตินั่นกลับมา
จะจัดการยังไงเราไม่เห็นแล้วมันตัวใหญ่ยังกับควายอัดสเตียรอยด์นะ
แล้วจะมาถามกูทำไมนั่นมันตัวแกนะเว้ยแกก็คิดสิว่าตัวแกมีจุดอ่อนอะไรมั่ง
แค่ตัวละครเดียวกันไม่ใช่หมายความว่าจะมีจุดอ่อนเหมือนกันนะเว้ย
ถึงจะไม่เหมือน 100% แต่ก็ใกล้เคียงกันละนะมึงรีบเอาไปจัดการได้เลยไอ้จิ้งเหลนกูรู้มึงทำได้เซ่อๆเพื่อน
เอ้าไอ้ลิงนี่ เอาวะช่างแม่งละมุกคลาสสิกก็อดซิลล่า beam ด้วยกันเฮ้ยก็อดซิลล่า beam
อะไรวะใครยิง beam
อุ้ยสวยละ
เฮ้ย
ฮะ
นี่มึงใช้ก็อดซิลล่า beam มาเป็นล้านรอบแล้วนะแค่นี้มึงยังจะยิงพลาดอีกแล้ววะ
เอ้าคนเรามันก็ต้องมีพลาด โอ้โหกลิ่นนี่แปรงฟันครั้งสุดท้ายตอนไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ย คุณมาทำร้ายผมทำไมครับฮะนี่มึงพูดได้ด้วยเหรอเนี่ยแหมก็ผมไม่ได้เป็นใบ้นี่นาโถ่เอ้ยอย่า โอ้ยเสียงมันไม่เข้ากับหน้าเลยนี่ฮะผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคุณเป็นใครแต่คุณมาหาเรื่องผมก่อนเพราะฉะนั้นผมจะจัดการคุณครับนี่มึงจะสุภาพไปไหนเนี่ยแต่ฉันไม่ได้มาคนเดียวหรอกนะหมายความว่าไงเหรอครับ
อ้าวเสร็จฉันไอ้กิ้งก่าอัดสเตรอยด์ตาย
เอ้ยหน่อยนี่ ออกไปซะ
ระเบิม
เฮ้ย
เฮ้ย
หมัดขวาตรงตาผมนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่า
หมัดขวาตรง
น้อยไอ้กิ้งก่าสุภาพชนฮะนี่เจอแล้วพี่
เอาไปกินย่า
ฮะแย่แล้วนั่นมัน โอ้มันเติมเห็นดาวเลยหน่อยผมจะเอาจริงแล้วนะครับก็อดซิลล่า beam
ฮะใจทางหัวกูไปนิดเดียว คุณพระคุณเจ้าเกือบหัวเป็นรูเด็กกู
เดี๋ยวดิแกทำอย่างนั้นได้ยังไงวะน่ะก็ผมเป็นหนังภาคใหม่นี่นะเยอะชิบหายแล้วไงโกยก่อนละจ้าก็อดซิลล่า beam บ้าเอ้ยไอตัวจากภาคใหม่นั่นมาพ่นไฟได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
โอ้โหมึงจะอลังการไปไหนวะเนี่ย
ถ้ามึงจะขนาดนี้นะคองกูยอมแพ้กูจะหนีแล้ว
เดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนก็อดซิลล่าบ้าเฮ้ยแค่เราสองตัวสู้มันไม่ได้
หนึ่งตื่นสิหนึ่งมึงจะนอนอีกนานไหมเนี่ยหนึ่งตื่นใหญ่ นอนต่อไปกูไม่งอมึงก็ได้ไอ้หนึ่งอีโดล่าไฟฟ้าแสนโวลต์ เป็นไงล่ะโอ้เมื่อกี้นี่มันดีมากเลยขออีกได้ไหมผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะพัฒนาเลยขอบคุณมากเลยนะครับคุณกิโดล่าตอนนี้ผมพัฒนาแล้ว อุ้ยสวยแล้วไงยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับอุ๊ยอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ย
ไอ้จิ้งเหลนสุภาพชนเอารถน้ำมันไปกินหน่อยเย้ย
โอ้ยแย่แล้วตาผมต้องรีบหาน้ำมาล้างตา
เผด็จศึกแล้วนะก็อดซิลล่ามัดจงหวนคืนสู่วานอน
อาจีหลบปั๊บ
โอ้มือกู
หมัดตรง เยี่ยมใช่นั่นแหละแบบที่กูโดนต่อยเลย พอกันทีกูบอกให้มึงตื่น
อะไรเกิดอะไรขึ้นข้าวเหนียวหมูปิ้งกูอยู่ไหนฮะแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ช่างหัวข้าวเหนียวหมูปิ้งมึงแล้วรีบลุกขึ้นมาก่อนไอ้หนึ่งหน่อยถ้าเป็นแบบนี้ก็เข้ามาทั้งสามคนเลยครับ
มึงท้ากูละไอ้ก็อดซิลล่าโดดมาหนึ่งไฟฟ้าแสนโวลต์
โอ้นั่นแหละดี
งั้นเอาไปเพิ่มก็อดซิลล่าบีม
บ้าเอ้ยพลังงานมากเกินไป
เบม บ้าเอ้ยได้รับพลังงานมามากเกินไปโถ ซ้อมเมื่อไหร่ล่ะครับผมหยอกเล่นนะขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้พลังงานผมขนาดนี้ผมกำลังจะพัฒนาตัวเองแล้วเยอะ
พวกแกโง่มากที่ให้พลังฉันขนาดนี้ และในตอนนี้ฉันบินได้แล้ว
บทสรุปของเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป